สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ ตีห้าสามสิบเอ็ดนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ สะเทือนใจพ่อโหดวัย ยี่สิบห้า ปีฆ่าลูกสาววัย สิบ ขวบหมกรีสอร์ทพบร่างเด็กหญิงสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นลายการ์ตูนนอนเสียชีวิตบนเตียงนอนถูกกรีดข้อมือด้วยมีดปอกผลไม้ ปู่เด็กเผยเศร้าลูกชายเลิกกับภรรยาเก่ามาหลายปีป่วยซึมเศร้าและเป็นไบโพล่าประกอบกับมีปัญหาเรื่องเงินก่อนเกิดเหตุพาหลานไปดูหนังกินข้าวส่งข้อความสั่งเสียไม่ต้องเหนื่อยหรือเสียใจอีกและขาดการติดต่อไปจนมาทราบข่าวว่าหลานสาวถูกฆ่าตอนนี้ตำรวจเร่งไล่ล่า
เป็นไปได้ครับ เพราะไอ้นี่มันสองขั้ว ไบโพล่าไบโยล่าเยล่าอะไรนะ
แล้วพี่เราแยกกับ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 แฟนนานยังครับพูดถึงคำ
ปีนึงปัญหาเรื่องเงินนะครับ นะ แต่ลูกเขาจะก็จะอยู่กับปู่กับย่าตลอด เมื่อคืนเขาคิดยังไงไม่รู้พาลูกไปกินข้าว พาไปดูหนังไอ้ตรงเนี้ยแล้วหลังจากนั้นก็ ติดต่อได้แต่เขาไม่รับสาย
พอจะทราบไหมลึกๆเนี่ยมันเกิดเหตุจากเหตุอะไร
ไม่รู้ครับ
เหรอ
ไม่รู้ เขาก็รักลูกเขาอยู่นะ
อ๋อแต่เป็นคนรักลูก
ศาลอาญาคดีทุจริตสั่งจำคุกแก๊งตำรวจและพลเรือนช่วยเหลือตำรวจปฏิบัติหน้าที่มิชอบสนับสนุนเจ้าพนักงานช่วยเหลือหน่องท่าผาและกำนันนกยิงสารวัตรสิวตายยกฟ้องตำรวจหนึ่งคนขณะที่กำนันนกไม่ยื่นประกันขอนอนคุกต่อส่วนจำเลยตำรวจสิบห้านายหกพลเรือนศาลอนุมัติปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์ด้านบิ๊กโจ๊กเชื่อว่าหากไม่ถูกให้พ้นจากหัวหน้าพนักงานสืบสวนน่าจะเอาความยุติธรรมคืนให้กับดวงวิญญาณของผู้ตายได้มากกว่านี้เพราะคดีนี้มีผู้เกี่ยวข้องอีกหลายส่วนทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและบุคคลภายนอก สุดระทึกกลางงานหมอลำคนร้ายกระหน่ำแทงห้าแผลผอ.รพสตดับสยองคางานหมอลำใจเกินร้อยจุดเกิดเหตุพบสร้อยคอผู้ตายตกอยู่และขาดคาอยู่ที่คอหนึ่งเส้นขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์เผยตอนแรกนึกว่าทะเลาะกันเพราะมีการต่อสู้แต่จู่ๆผู้ก่อเหตุก็ใช้มีดจ้วงแทงก่อนวิ่งหลบหนีไป ด้านตำรวจคาดเป็นการฆ่าชิงทรัพย์เพราะมีทรัพย์สินสูญหายแต่ยังไม่นิ่งนอนใจสั่งเร่งหากล้องวงจรปิดเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี ผบ.ทร.นำทีมแถลงผลสอบเรือหลวงสุโขทัยล่มทำตาย ยี่สิบสี่ หาย ห้า ราย ชี้เป็นเรื่องดินฟ้าอากาศเรือเก่าก่อนลงทันกักเป็นเวลา สิบห้า วันผู้บังคับการเรือเหตุใช้ดุลพินิจขาดความรอบคอบทำให้เกิดความเสียหายแต่ไม่ได้เกิดจากความจงใจทำผิดไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่ง ด้านนาวาโทพิชิตชัยยอมรับ แสดงความรับผิดชอบ ลาออกจากราชการทันทีชี้เป็นการรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นรวมถึงเป็นการดำรงไว้ซึ่งเกียรติและตำแหน่งผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัย
หลังจากเรื่องทุกอย่างดำเนินการเสร็จสิ้น ผม ขอแสดงเจตจำนงในการลาออกจากกองทัพเรือ ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิด เป็นบ้านเกิดอันอบอุ่นของผม และเป็นการรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น รวมถึงเป็นการดำรงไว้ซึ่งเกียรติของตำแหน่งผู้บังคับการเรือที่ในทหารเรือตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ได้ดำรงมา ขอจบการแถลงเพียงเท่านี้ครับ
ตำรวจไซเบอร์นำกำลังบุกรวบสองหนุ่มฮ่องกงแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลางห้างดังย่านสยามหลังแฝงตัวแบกเครื่องส่งสัญญาณ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ปลอมหลอกดูดเงินเหยื่อขณะที่ผู้ก่อเหตุสารภาพเคยก่อเหตุมาแล้วสามห้างดังในกรุงก่อนที่จะถูกจับตำรวจเผยเครื่องนี้จะสวมรอยอ้างเป็นห้างร้านไปยังเหยื่อที่ใช้บริการในห้างก่อนแจ้งบัญชีสะสมคะแนนกำลังจะหมดอายุให้เข้าไปกดแลกสินค้าหลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัวบัตรเครดิตหากเหยื่อหลงเชื่อก็จะดูดเงินออกไปจนเกลี้ยงบัญชี แนะนำให้ปิดสัญญาณการรับสัญญาณ สองจี เพื่อสกัดกั้นข้อความมิจฉาชีพ ตำรวจสอบสวนกลางร่วมอธิบดีกรมโรงงานปูพรมค้นหาโรงงานอีก ค้นพบอีก หนึ่งพัน ตันแคดเมียมซุกในพื้นที่คลองมะเดื่อจังหวัดสมุทรสาครพบข้อตกลงจัดเก็บ หนึ่งจุดห้า พันตันค่าเช่าเดือนละ สองหมื่น บาทเร่งแกะรอยอีก ห้าร้อย ตันหายไปไหนพร้อมแจ้งความผิดตามพรบสาธารณสุขพรบควบคุมอาคารและพรบคนเข้าเมืองขณะที่มีการขยายผลพบเจ้าหน้าที่รัฐเอี่ยวเส้นทางขนส่วนชาวบ้านสมุทรสาครผวาส่งตรวจปัสสาวะ ห้าสิบ ตัวอย่างหลังคนงาน สิบสาม คนมีค่าแคดเมียมสูงคาดจะทราบผลภายใน สาม วัน พายุฝนถล่มบ้านแม่แพศพเมยแม่ฮ่องสอนนานกว่า สอง ชั่วโมงจากนั้นมีลูกเห็บขนาดเล็กตกลงมาส่งผลทำให้พื้นที่ถนนสันเขาวัดและพื้นที่เกษตรทั่วดอยขาวโพลนไปด้วยลูกเห็บคล้ายกับเกล็ดน้ำแข็ง ส่วนที่ดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ไม่ต่างกันเจอลูกเห็บถล่มนับชั่วโมงแปลงผักชาวบ้านเสียหายยับขณะที่ชาวบ้านระบุอย่างน้อยก็บรรเทาฝุ่นได้ ด้านเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบโดยมีการประกาศเตือนเรื่องพายุจากอุตุนิยมวิทยาในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด เมษายน
ช่วงนี้เราติดตามเรื่องเล่าการเมืองกันต่อนะคะ การเมืองวันนี้เริ่มกันที่นายกรัฐมนตรีค่ะ ที่เมื่อวานนี้ไปปาฐกถาพิเศษให้นักเรียนวปอหลักสูตรที่คุณอุ๊งอิ๊งไปเรียนด้วยนะคะ ช่วงหนึ่งท่านนายกก็พูดถึงเรื่อง Connection วปออีกครั้งค่ะ ว่าไม่ใช่เรื่องผิดแต่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะเมื่อวานช่วงบ่ายค่ะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตรุ่นที่หนึ่งค่ะเป็นหลักสูตรที่คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้รับการคัดเลือกให้เรียนและเมื่อวานนี้ก็เข้าเรียนด้วยนะคะโดยนายกได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อบทบาทของผู้นำในอนาคตในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติแน่นอนว่าถูกจับตาเพราะว่าครั้งก่อนเมื่อ สิบสี่ กันยายน ปี หกหก ท่านนายกเคยพูดเกี่ยวกับเรื่อง connection ที่สร้างความสั่นสะเทือนพอสมควรในลักษณะทำนองว่าความแข็งแกร่งของ connection ของคนที่มาเรียนทำให้พวกท่านเป็นบุคคลพิเศษหรือเรียกว่าอภิสิทธิชนค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงแรกท่านนายกก็พูดถึงเรื่อง connection อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าชื่อหลักสูตรก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นหลักสูตรที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมั่นใจว่าหลักสูตรสถาบันนี้ให้ความรู้แน่นอนแต่นอกจากความรู้แล้วเรื่องของ connection ก็เชื่อว่าหลายๆคนมาในที่นี้เพราะเหตุผลนี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิดแต่ connection เหล่านี้ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่ไปเบียดเบียนหรือไปทำให้เกิดความไม่เหมาะสมค่ะ
ชื่อมันก็บอกอยู่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเป็น หลักสูตรที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนอกจากความรู้แล้วเนี่ยเรื่องของ connection หรือเรื่องเครือข่ายเรื่องของการทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญผมเชื่อว่าหลายๆท่านเหล่านี้มาในที่นี้ก็เพราะเหตุผลนี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิดแน่นอนครับแต่ว่า connection ต่างๆเหล่านี้เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองและก็แก่ผู้อื่นสังคมเราเนี่ยในช่วงนี้มีความเหลื่อมล้ำกันสูงมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นเนี่ยคนรวยรวยขึ้นคนจนจนลงนะครับอันนี้ก็ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาที่สุดแน่นอนครับมันบั่นทอนความมั่นคงของประเทศพอสมควรเหมือนกัน
จากนั้นนายกยังได้เตือนถึงการใช้โซเชียลมีเดียของนักเรียนวปอด้วยนะคะขอให้ระวังอย่าทำให้เกิดความรู้สึกเรื่องความเหลื่อมล้ำเพราะทุกคนถูกจับตามองจากประชาชนค่ะ
ครับ
ประพฤติตัวของพวกท่านทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นที่จับตามองของสาธารณชนค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องปัจจุบันนี้เรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นตัวที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมเหมือนกันอะไรที่เป็นการทำให้คนรู้สึกที่ เขามีความรู้สึกต่ำต้อยกว่าหรือว่าไม่มีโอกาสได้มาทำได้มานั่งตรงนี้เนี่ยก็เวลาจะทำอะไรก็ขอให้คิดบ้างพวกท่านเป็นที่จับตามองของทุกๆคนอยู่แล้วนะครับรายชื่อก็ประกาศกันชัดเจนว่าใครได้ใคร ใครอยู่ในคอร์สนี้บ้างนะครับ
พูดถึงคุณอุ๊งอิ๊งนะครับก็ถูกถามกรณีของคุณทักษิณนะครับหลังจากที่คุณอิ๊งก็ลงภาพนะฮะคุณทักษิณเล่นน้ำกับหลานแล้วก็มีภาพดัมเบลอะไรต่างๆเนี่ยคนก็สงสัยกันเยอะว่าเอ๊ะอันนี้คือแบบว่าป่วยจริงหรือเปล่า
อืม
อะไรแบบนี้นะครับคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พูดถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอาการป่วยของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับหลังโพสต์ภาพคุณทักษิณยกดัมเบลแล้วก็เล่นน้ำกับหลานด้วยใบหน้ายิ้มแย้มภายในบ้านจันทร์ส่องหล้าก็บอกว่าเป็นดัมเบลฟองน้ำและอุปกรณ์พ่วงที่แพทย์ให้ใช้ออกกำลังกายในน้ำเพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อกลับคืนมาเพราะว่าผ่าตัดไหล่มาและส่วนตัวไม่อยากจะเชื่อว่าคนจะคิดว่าเป็นดัมเบลเหล็กลงไปในน้ำ คุณอุ๊งอิ๊งนะครับเล่าถึงที่มาของการโพสต์ครั้งนี้บอกว่าแค่รู้สึกว่าคุณตาและก็หลานๆมีความสุขนั่นคือสิ่งที่ต้องการจะสื่อแต่แม้จะทำให้เกิดกระแสดราม่าก็ยืนยันว่าจะยังโพสต์เกี่ยวกับเรื่องคุณทักษิณต่อไปเพราะไม่ได้โพสต์เพื่อทำร้ายใครหรือเพื่อจะให้เป็นกระแสถ้าไม่ชอบหรือไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วย
เดินออกกำลังกายในน้ำโดยใช้ดัมเบลฟองน้ำนะคะ คงไม่มีใครเอาดัมเบลเหล็กลงน้ำจมนะ ค่ะเป็นดัมเบลฟองน้ำลูกอิงก็ใช้เล่นเพราะว่าลูกยังว่ายน้ำไม่เป็นสามขวบอะคุณตาเขาก็จะให้แบบเหมือนหนีบด้านข้างแล้วก็ว่ายแล้วเขาก็เดินตามได้บริหารกล้ามเนื้อไปด้วยค่ะไม่เป็นไรค่ะอิงก็โพสต์เหมือนเดิมแล้วก็อันไหนเป็นกระแสเดี๋ยวอิงก็ตอบแค่นั้นเองไม่งั้นชีวิตอิงก็จะต้องเปลี่ยนไปนะโพสต์อะไรก็ต้องระวังแล้วอิงก็รู้สึกว่าคุณตาตื่นมามีความสุขหลานๆก็มีความสุขอิงเองก็มีความสุขนั่นคือสิ่งที่อิงต้องการจะสื่อ สื่อให้ตัวเองนั่นแหละค่ะอิงแต่ก็ถ้าเป็นประเด็นก็อธิบายได้ค่ะก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะ <laughs> ที่โดนจ้องจับผิดว่าถ้าไม่ชอบหรือไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยค่ะ
ซึ่งทางคุณแพทองธารนะครับยืนยันว่าในช่วงสงกรานต์คุณทักษิณจะเดินทางไปเชียงใหม่แต่ไม่แน่ใจรายละเอียดของกำหนดการเพราะยังไม่ยืนยันเวลาแต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นวันที่ สิบสองถึงสิบสาม นะครับเมษายนส่วนตนไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าจะพาลูกไปเที่ยวฮ่องกงครับ
ค่ะในขณะเดียวกันค่ะรัฐมนตรียุติธรรมนะคะก็พูดถึงภาพการยกดัมเบลของอดีตนายกคุณทักษิณค่ะว่าได้สอบถามแพทย์แล้วแล้วก็มีการยืนยันว่าเป็นอุปกรณ์ทำกายภาพฟื้นฟูร่างกายเป็นดัมเบลโฟมซึ่งเบากว่าปกตินะคะเรื่องนี้ค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมก็เผยว่าหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพของคุณทักษิณยกดัมเบลในสระน้ำที่บ้านตนก็ได้ไปสอบถามจากแพทย์ทั้งหมดสามคนก็คือที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์สองคนและแพทย์โรงพยาบาลตำรวจนะคะซึ่งเป็นผู้รักษาโดยทั้งสามท่านดูภาพแล้วระบุว่าเป็นอุปกรณ์การฟื้นฟูผู้ป่วยที่ทำกายภาพในน้ำเป็นดัมเบลโฟมที่มีน้ำหนักเบาซึ่งค่อนข้างปลอดภัยกับผู้ป่วยที่ต้องการฟื้นสภาพเสริมสร้างกล้ามเนื้อไหล่และข้อศอกจากผู้ป่วยที่มีประวัติการผ่าตัดไหล่และเป็นการปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะเพื่อกายภาพเสริมก็จะแตกต่างจากดัมเบลปกติค่ะ
ท่านก็ไปทำคำแนะนำของแพทย์ กายภาพบำบัดทางน้ำแล้วก็ใช้ ดัมเบลที่เป็นโฟมซึ่งเป็นน้ำหนักเบาและก็ไม่ได้เป็นการสร้างความแข็งแรงแต่เป็นการเสริมสร้าง สมรรถภาพภายหลังการรักษาครับ
ตรงดัมเบลโฟมนี่ต้องทำกายภาพนานไหมคะ
ต้องถามหมอ <laughs> เพียงเพียงแต่ว่าในหน้าที่ของผมเนี่ยเวลาทำงานเนี่ย เวลาสงสัยเราก็ให้แสวงหาข้อเท็จจริงแต่บางคนเวลาสงสัยก็เขาจะมีมิติทางการเมืองอาจจะพูดให้คนเสียหายไปก่อนนั้นจะมีความแตกต่างกัน
ซึ่งนักข่าวก็ถามกรณีนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีที่โพสต์ข้อมูลรายงานเกี่ยวกับการรักษาตัวของคุณทักษิณนะคะว่าอาจจะไม่ได้ป่วยถึงขั้นระดับเก้าที่ต้องได้รับการพักโทษเรื่องนี้ค่ะพันตำรวจเอกทวีก็บอกว่ายังไม่ได้อ่านข้อมูลรู้จากข่าวที่มีคนโทรมาถามเท่านั้นส่วนจะส่งผลต่อกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ก็เป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่าคุณทักษิณปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำเมื่อถามว่าเรื่องนี้จะส่งผลต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่อาจจะเจอข้อหามาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่พันตำรวจเอกทวีก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของกระบวนการการทำงานไม่ได้ดำเนินการด้วยคนคนเดียวและเป็นการทำตามหลักวิชาชีพตามหลักฐานซึ่งที่พูดนี้ไม่ใช่ความคิดเห็นของตนแต่ว่าเป็นความเห็นของแพทย์ค่ะ ค่ะ ส่วนสถานการณ์สู้รบในเมียนมาเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้านะคะ
ใช่ครับเมื่อวานนี้ครับทางนายกรัฐมนตรีก็เรียกประชุมฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์ยังยืนยันจุดยืนของประเทศไทยนะครับว่าเป็นกลางกับปัญหาที่เกิดขึ้นครับนายกรัฐมนตรีประชุมร่วมกับคุณปราณปี พหิทธานุกรครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคุณจักรพงษ์แสงมณีนะครับรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารบกนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาและก็รับมือต่อกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนายกได้พูดถึงสถานการณ์ในเมียนมาระหว่างเป็นประธานในพิธีเปิดหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตหรือว่าวปอรุ่นที่หนึ่งนะครับโดยช่วงหนึ่งเนี่ยนายกพูดถึงเรื่องความมั่นคงของประเทศและสถานการณ์ปัจจุบันที่ประเทศเมียนมายืนยันบอกว่าประเทศไทยเรามีจุดยืนที่เป็นกลางเราช่วยเหลือมนุษยชนนะครับและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเราไม่ก้าวก่ายในกิจการภายในแต่ละประเทศ ทางด้านของรองนายกปานปรีครับชี้แจงถึงการขอลงจอดของเครื่องบินเมียนมาที่แม่สอดก็ยืนยันบอกว่ามีการขนเพียงเอกสารทางราชการเท่านั้นไม่มีกำลังพลเจ้าหน้าที่หรือว่าอาวุธใดๆนะครับส่วนที่ถูกวิจารณ์จากสสก้าวไกลครับว่าเป็นการชักศึกเข้าบ้านนั้นรองนายกปานปรีก็ยืนยันว่าไม่มีเพราะว่าไม่ใช่เครื่องบินทางทหารเป็นเครื่องบินพลเรือนของเมียนมาปกติก็บินเข้าออกประเทศไทยอยู่แล้วครับไม่มีประเด็นอะไรที่จะชักศึกเข้าบ้านได้
หนึ่งไม่มีอาวุธนะครับสองไม่มีกำลังพลนะครับไม่มีทหารนะครับแล้วก็ชาวเมียนมาที่ที่เดิมจะเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ขอยกเลิกไปไม่ได้เดินทางเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่เพียงแต่เอกสารทางราชการที่ที่ส่งกลับไป
ยังยังมีข้อกังวลจากหลายฝ่ายค่ะ เรื่องที่ทางการไทยอนุญาตให้เครื่องบินเมียนมาลงจอดว่าจะเป็นการชักศึกเข้าบ้านหรือไม่อะ
ไม่มีนะ มันไม่ใช่เป็นเครื่องบิน ทางทหารนะครับมันเป็นเป็นเครื่องบินพลเรือนซึ่งปกติเขาก็บินเข้าบินออกประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
เรื่องนี้ครับยังมีความเห็นจากคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับก็บอกว่าฟังรัฐบาลชี้แจงแล้วคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันยิ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็จะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นควบคุมไม่ได้นะครับตามมาดังนั้นรัฐบาลควรจะต้องแถลงให้เป็นเรื่องเป็นราวนักข่าวถามเรื่องที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สื่อต่างชาติที่ระบุว่าช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะเข้าไปพูดคุยเจรจากับรัฐบาลทหารเมียนมาเพราะอาจจะเป็นจุดที่เขาอ่อนกำลังคุณพิธาฟังแล้วถึงกับทำหน้าสงสัยนะครับก่อนจะถามว่าท่านนายกพูดแบบนี้จริงๆหรือ
รัฐมนตรีช่วยพูดอย่างหนึ่งนะครับรองอธิบดีพูดอีกอย่างหนึ่งนายกพูดอีกอย่างหนึ่งโฆษกกลาโหมพูดอีกอย่างหนึ่งและรัฐมนตรีต่างประเทศพูดอีกอย่างหนึ่งผมก็คิดว่าตอนนี้นี่มันน่าจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วทำให้เกิดสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ตามมาอีกหลายเรื่อง
ท่านนายกบอกว่าเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีที่สุดในการที่จะเข้าไปพูดคุยกับรัฐบาลเมียนมาเพราะว่ามันอาจจะเป็นจุดที่เขาวีคที่สุดเขาอาจจะตอบรับเราได้ง่ายขึ้นถ้าสมมติเราไปเจรจาเรื่องเรื่องมนุษยธรรม
ท่านท่านนายกพูดอย่างนี้เหรอครับ
คือเห็นด้วยด้วย
ก็ ผมเห็นด้วยแต่ว่าไม่น่าพูดออกสื่อนะ แต่ว่าถ้าเป็นผมคงคงไม่สามารถบอกไปพูดกับเขาว่าตอนนี้รัฐบาลอ่อนแอที่สุดขอใช้โอกาสนี้ในการพูดในการนั้น
เราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกค่ะ